สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ เรื่องการต้องแจ้งข่าวร้ายกับพนักงาน เรื่องการเลิกจ้างเนี่ยแหละครับ คือมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากเจอเลยนะ มันกระทบความรู้สึกทุกคนในองค์กรจริง
ใช่ค่ะ ยากมากสำหรับทุกฝ่ายเลย
ๆ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีประเด็นเรื่อง เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ความกังวลมันก็ยิ่งแบบว่าซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ
อืม จริงค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกแนวทางการสื่อสารในภาวะแบบนี้กันดูนะคะ โดยเราจะอิงข้อมูลแล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเลย ที่รวบรวมมาจากบทความชื่อ Effective Communication During Layoffs นะคะ
ครับ ก็คือเหมือนเป็นคู่มือเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด ว่าเออจะสื่อสารเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วย ที่สำคัญคือต้องรักษาความเชื่อมั่นของคนที่ยังอยู่ให้ได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าข้อผิดพลาดที่มักจะเจอบ่อยๆ มันคืออะไรจะได้ไม่ทำซ้ำนะคะ
ครับผม
คือเรื่องนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะวิธีที่องค์กรสื่อสารจัดการช่วงนี้เนี่ย มันไม่ได้บอกแค่เรื่องวิธีการสื่อสาร แต่มันสะท้อนไปถึงค่านิยมหลักขององค์กรเลย ภาวะผู้นำแล้วก็เอ่อกระทบโดยตรงเลยนะคะ กับขวัญกำลังใจ ความผูกพัน หรือแม้แต่ประสิทธิภาพการทำงานของทีมที่ยังอยู่ ซึ่งมันส่งผลยาวๆไปถึงอนาคตองค์กรเลยค่ะ
โห ฟังดูเรื่องใหญ่กว่าที่คิดนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าครับ ลองดูที่ผลกระทบก่อนเลย ถ้าสื่อสารพลาดไปเนี่ย มันส่งผลเสียร้ายแรงจริง ๆ นะครับ ผมเจอข้อมูลหนึ่งน่าตกใจเหมือนกัน คือเขาบอกว่าการปลดพนักงานออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ กลับส่งผลให้พนักงานที่เหลืออยู่ลาออกตามไปอีกสูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ
ตัวเลขนี้มันสะท้อนชัดเลยนะคะว่าผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่กับคนที่ออกไป แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งค่ะที่มาสนับสนุนเรื่องนี้ คือผลสำรวจที่บอกว่าพนักงานที่ยังอยู่กว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รู้สึกว่าประสิทธิภาพการทำงานของตัวเองลดลง หลังจากที่องค์กรมีการเลิกจ้างไป
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เกือบ สาม ใน สี่ เลยนะ
ใช่ค่ะ มันชัดเจนเลยว่าความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัว ความไม่ไว้วางใจเนี่ย มันส่งผลเป็นรูปธรรมต่อธุรกิจจริง
นั่นหมายความว่าความรู้สึกมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแล้ว แต่กระทบผลประกอบการได้เลย
ๆ ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่เรื่อง soft ๆอีกต่อไปแล้วจริง ๆ การสื่อสารที่ดีหรือแย่ในช่วงนี้เนี่ยเลยเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยว่าจะช่วยประคองสถานการณ์ เรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้ไหม หรือจะยิ่งทำให้มันแย่ลงไปอีก มีคำพูดหนึ่งของแอมีบาร์นาร์ดบานที่เป็นโค้ชด้านภาวะผู้นำอะค่ะ ดิฉันว่าสรุปได้ดีมากเลย เขาบอกว่าให้คิดเสมอว่าทุกการสนทนาในช่วงเวลานี้ คือโอกาสในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่ยังอยู่
โอ้โห ฟังดูเหมือนเดิมพันสูงมากทุกครั้งที่สื่อสารออกไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญอันดับแรกเลยครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเน้นย้ำกันเป็นพิเศษ
คำตอบที่ตรงกันมากที่สุดเลยนะคะ คือความโปร่งใสค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยการสื่อสารสถานการณ์ทางธุรกิจควรจะเป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้พนักงานเขารับรู้ภาพรวม ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เหมือนฟ้าผ่าลงมาเลยว่า เอาต้องเลิกจ้าง
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราสื่อสารเรื่องสถานะบริษัทสม่ำเสมออยู่แล้ว พอถึงเวลาต้องตัดสินใจเรื่องยากๆแบบนี้ มันก็จะพอเข้าใจได้มากขึ้น ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเซอร์ไพรส์สุดขีด
ใช่เลยค่ะ แล้วพอถึงเวลาที่ต้องประกาศจริง ๆ เนี่ย หลักการคือต้องพูดถึงเหตุผลอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประกอบการ สภาวะเศรษฐกิจ กลยุทธ์ที่เปลี่ยนไป หรือแม้แต่การนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ ก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าส่วนไหนกระทบยังไงทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้
อืม ครับ
สิ่งที่ควรเลี่ยงมาก ๆ เลยก็คือ การใช้ภาษาธุรกิจที่มันคลุมเครือ หรือไอ้ศัพท์สวย ๆ แต่กลวงๆนะคะ เช่น การปรับโครงสร้างองค์กร หรือการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรอะไรแบบเนี้ย
อ๋อคำที่ที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ คำพวกนี้อาจจะฟังดูนุ่มนวลนะ แต่มันสร้างความรู้สึกว่าผู้บริหารกำลังปิดบัง หรือไม่กล้าพูดความจริง ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะ คือข้อผิดพลาดอันดับต้นๆเลย คือการขาดความโปร่งใส มันทำลายความไว้วางใจได้ง่ายมาก
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนยิ่งพยายามทำให้ดู soft แต่กลับยิ่งทำให้คนรู้สึกไม่จริงใจ ไม่เชื่อถือ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ที่ว่าบางองค์กรอาจจะกลัวว่า ถ้าโปร่งใสเกินไป หรือบอกเร็วไปเนี่ย อาจจะทำให้พนักงานเก่งๆ ชิงลาออกไปก่อนหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะคะ
ครับ มีมุมมองหนึ่งจากแองเจล่า สตอปเปอร์ผู้บริหารจาก ยู ซี Berkeley เขาตั้งคำถามกลับไปน่าคิดมากเลยครับ เขาถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ พนักงานทุกคนก็เป็นคนเก่งใช่ไหมหรือ เหมือนเป็นการท้าทายความคิดเดิมๆเลย
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากค่ะ แล้วมันก็เชื่อมไปสู่อีกหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือนอกจากจะต้องอธิบายเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ผู้นำต้องสามารถสื่อสารวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนด้วย ว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ มันจะพาองค์กรไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นยังไง
อ๋อ คือไม่ใช่แค่บอกว่าทำไมต้องลดคน แต่ต้องบอกด้วยว่าลดแล้วจะไปไหนต่อ
ถูกต้องค่ะ การบอกแค่เหตุผลอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องสร้างแรงบันดาลใจ ความเชื่อมั่น ให้คนที่ยังอยู่ด้วย ว่าการตัดสินใจที่มันเจ็บปวดครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่ออะไรในระยะยาว ซึ่งนี่ก็เป็นอีกข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยค่ะ คือการไม่มีวิสัยทัศน์อนาคตที่ชัดเจน มันทำให้การเปลี่ยนแปลงดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆนะคะ คือในการสื่อสารครั้งแรกๆนะคะ ควรให้น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปที่การอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุผล แล้วก็การยอมรับผลกระทบทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับพนักงานก่อน คือเน้นปัจจุบันก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจความรู้สึกร่วม
ครับผม
ส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อยพูดถึงแผนและวิสัยทัศน์ในอนาคต การที่เราให้พื้นที่กับความรู้สึก และความเข้าใจในปัจจุบันก่อนเนี่ย มันจะช่วยเปิดใจพนักงานให้พร้อมรับฟังเรื่องอนาคตได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
จากนั้นในการสื่อสารครั้งต่อๆไป ค่อยๆ สลับสัดส่วน เพิ่มน้ำหนักให้เรื่องวิสัยทัศน์ทิศทางองค์กรมากขึ้น
เป็นลำดับขั้นตอนที่สมเหตุสมผลดีนะครับ คือต้องดูแลความรู้สึกณปัจจุบันก่อน แล้วก็ค่อยๆ พาไปมองข้างหน้า ทีนี้มาถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนไม่แพ้กันเลยครับ เรื่องของอารมณ์แล้วก็น้ำเสียงที่ใช้ในการสื่อสาร คือผู้บริหารเองก็เป็นคนเนาะ อาจจะรู้สึกผิด เสียใจกดดัน การแสดงออกทางอารมณ์ช่วงนี้ควรเป็นยังไงดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ผิดพลาดกันได้ง่ายมากจริง ๆ บางครั้งผู้บริหารอาจจะพยายามเก็บกดความรู้สึก หรือพยายามแสดงความเข้มแข็งมากไป จนกลายเป็นดูเย็นชาไร้ความรู้สึกไปเลย ซึ่งนั่นจะยิ่งทำให้พนักงานรู้สึกห่างเหิน ไม่ได้รับความใส่ใจ
ครับ
หรือในทางกลับกัน บางคนอาจจะแสดงอารมณ์ออกมามากไป จนดูไม่เป็นมืออาชีพ หรืออาจจะดูไม่จริงใจได้เหมือนกัน อย่างที่คุณแอเวลินโรดสไตน์โค้ชผู้บริหารแนะนำไว้นะคะ คือผู้นำต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอารมณ์ที่หลากหลายของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความสับสน ต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy อย่างแท้จริง รับฟังอย่างตั้งใจค่ะ
แล้วน้ำเสียงล่ะครับ ควรจะเป็นโทนไหน
น้ำเสียงควรจะชัดเจน มั่นคง แล้วก็สงบนะคะ แต่ต้องมีความอบอุ่น ความเข้าใจแฝงอยู่ ไม่ใช่เย็นชา สามารถแสดงความหวังเกี่ยวกับอนาคตได้ แต่ก็ต้องยอมรับความยากลำบากของสถานการณ์ปัจจุบันด้วย ที่สำคัญคือต้องตอบสนองอย่างมีสติ ไม่ใช่ตั้งรับหรือแก้ตัว
อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าต้องเลี่ยงการแสดงออกที่ไม่จริงใจ อย่างเช่นเอ่อการโพสต์ภาพร้องไห้ลงโซเชียลมีเดียอะไรแบบนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะถูกมองว่าการแสดงมากกว่าความรู้สึกจริงๆอะนะคะ นี่ก็คืออีกข้อผิดพลาดสำคัญเลย คือการใช้น้ำเสียง หรือแสดงอารมณ์ที่ไม่เหมาะสม ขาดความเห็นอกเห็นใจ หรือดูเสแสร้ง
มีตัวอย่างของผู้นำที่ทำเรื่องนี้ได้ดีไหมครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เอ่อในบทความมีการอ้างถึงกรณีของสัตยานาเดล่า ซี อี โอ Microsoft ค่ะ ตอนที่เขาประกาศเลิกจ้างครั้งใหญ่ เขาได้เชื่อมโยงการตัดสินใจครั้งนั้นเข้ากับพันธกิจ mission แล้วก็วัฒนธรรมองค์กร ทำให้พนักงานเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้แม้จะยากลำบาก แต่มันก็สอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยมที่องค์กรยึดถือ ซึ่งมันช่วยสร้างความเข้าใจ แล้วก็ทำให้พนักงานที่ยังอยู่ รู้สึกว่าองค์กรยังคงมีทิศทางที่ชัดเจนค่ะ
อ๋อ การเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวบุคคลหรือเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ ก็ช่วยให้ยอมรับได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับ นอกจากหลักการเรื่องความโปร่งใส วิสัยทัศน์ การจัดการอารมณ์แล้ว ในทางปฏิบัติล่ะครับ มีขั้นตอนหรือการสนับสนุนอะไรอีกบ้างที่องค์กรต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
มีหลายตระเบียนรายแรกที่สำคัญมากในเชิงปฏิบัติ อย่างแรกเลยคือการดูแลและสนับสนุนผู้ที่ต้องจากไป เรื่องนี้ต้องสื่อสารให้ชัดเจน โปร่งใสที่สุดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยตามกฎหมายหรือเพิ่มเติมถ้ามีนะคะ บริการช่วยหางานหรือ outplacement services การให้คำปรึกษาด้านอาชีพหรือสุขภาพจิต
ครับ
การทำสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่ และให้เกียรติไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ มันส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากๆ ไปยังพนักงานที่ยังอยู่ ว่าองค์กรเห็นคุณค่าของคนจริง ๆ แม้ในวันที่ต้องแยกทางกัน
แล้วเรื่องของการแสดงความขอบคุณล่ะครับสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากค่ะ แล้วก็ควรจะทำให้มีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดขอบคุณกว้างๆลอยๆ ถ้าเป็นไปได้ควรระบุถึงคุณูปการหรือผลงานที่เฉพาะเจาะจงของบุคคลนั้นๆ ไปเลย เช่น ขอบคุณคุณสมชายที่ทุ่มเทจนโครงการ X สำเร็จ หรือขอบคุณคุณสมหญิงสำหรับไอเดียดีๆ ที่ช่วยพัฒนากระบวนการ Y อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ คือต้องเจาะจงไปเลย
ใช่ค่ะ การขอบคุณอย่างจริงใจและเฉพาะเจาะจงแบบนี้ จะทำให้ผู้ที่จากไปรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ยังเป็นการตอกย้ำวัฒนธรรมการเห็นคุณค่าของคนในองค์กรด้วย การละเลยหรือไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ก็ถือเป็นอีกข้อผิดพลาดที่พบบ่อย คือการไม่แสดงความขอบคุณผู้ที่จากไปอย่างเหมาะสมค่ะ
เข้าใจครับ แล้วสำหรับพนักงานที่ยังอยู่ล่ะครับ มีอะไรที่เราต้องทำเพื่อดูแลความรู้สึก สร้างความมั่นใจให้พวกเขา นอกเหนือจากการสื่อสารเรื่องวิสัยทัศน์
การเปิดโอกาสให้เขาได้ถามคำถามค่ะ อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลย การสื่อสารทางเดียวโดยไม่เปิดให้ซักถามเลยเนี่ย มักจะนำไปสู่ความไม่พอใจ ความคับข้องใจแล้วก็ข่าวลือที่มันจะบานปลายไปกันใหญ่ นี่ก็เป็นข้อผิดพลาดอีกอย่าง คือการไม่เปิดโอกาสให้ถามคำถามอย่างแท้จริง
อืม จริงครับ
องค์กรควรจัดให้มีช่องทางที่ปลอดภัยในการถาม อาจจะเป็นการส่งคำถามแบบไม่ระบุชื่อล่วงหน้า หรือการจัดประชุมกลุ่มย่อยที่เรียกว่า Town Hall นะคะ ที่ผู้บริหารพร้อมจะตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา
แล้วคำถามยอดฮิตล่ะครับ ที่มักจะเจอในสถานการณ์แบบนี้คืออะไรครับ แล้วควรจะตอบยังไงดี
คำถามที่ต้องเจอแน่ ๆ เลยนะคะ คือจะมีการเลิกจ้างอีกหรือไม่
โห อันนี้ตอบยากเลยนะเนี่ย
ยากมากค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังมากด้วยคำตอบที่ควรเลี่ยงเด็ดขาดเลยคือการรับประกันว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอน
อ้าว ทำไมล่ะครับ การให้ความมั่นใจไม่ดีเหรอ
เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครการันตีอนาคตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ การให้คำมั่นสัญญาที่ไม่สามารถรักษาได้เนี่ยจะยิ่งทำลายความน่าเชื่อถือลงไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แนวทางที่ดีกว่าคือตอบตามความจริงณขณะนั้น เช่น ณ ตอนนี้เรายังไม่มีแผนที่จะดำเนินการปรับลดพนักงานเพิ่มเติม แต่เราก็ไม่สามารถให้คำมั่นสัญญาที่แน่นอนสำหรับอนาคตได้ สิ่งที่เราทำได้คือการสื่อสารอย่างโปร่งใสต่อไป หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลง การตอบแบบนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ทำให้สบายใจที่สุดนะคะ แต่มันซื่อสัตย์และรักษาความน่าเชื่อถือได้ดีกว่าในระยะยาวค่ะ
อืม มีอีกกลุ่มคนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในกระบวนการนี้ แต่บางที่อาจจะถูกมองข้ามไป คือพวกผู้จัดการระดับกลางใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนี้สำคัญมาก ผู้จัดการระดับกลางคือคนที่อยู่ด่านหน้าเลยนะคะ ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับคำถาม ความกังวลอารมณ์ของลูกทีมโดยตรง ถ้าองค์กรไม่เตรียมความพร้อมไม่สนับสนุนพวกเขาให้ดีพอเนี่ย กระบวนการสื่อสารทั้งหมดอาจจะพังลงได้ง่าย ๆ เลย
จริงด้วยครับ
ดังนั้นองค์กรต้องให้ข้อมูลแนวทางการสื่อสารคำตอบที่ชัดเจนแก่ผู้จัดการเหล่านี้ ก่อนที่จะสื่อสารกับพนักงานทั่วไปนะคะ รวมถึงต้องให้การสนับสนุนด้านจิตใจแก่พวกเขาด้วย เพราะพวกเขาก็แบกรับภาระทางอารมณ์ไม่น้อยเลย การละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญกับบทบาทนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่สำคัญค่ะ คือการไม่ดึงผู้จัดการระดับกลางเข้ามามีส่วนร่วม หรือสนับสนุนพวกเขาไม่เพียงพอ
ฟังดูแล้วการสื่อสารเรื่องนี้มันมีรายละเอียดมีความละเอียดอ่อนเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ภาพใหญ่เรื่องความโปร่งใส วิสัยทัศน์ ไปจนถึงการจัดการอารมณ์ แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ส่งผลกระทบได้หมดเลยจริง
ถูกต้องค่ะ ทุกองค์ประกอบมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็ส่งผลต่อภาพรวมสุดท้าย ซึ่งก็คือชื่อเสียง แล้วก็ความไว้วางใจที่มีต่อองค์กรในระยะยาว มีคำพูดที่คมคายจากคุณเอเวอลิน รอตสตีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการจ้างคนเก่งๆ เข้ามาในอนาคต พวกเขาจะตัดสินใจโดยดูจากชื่อเสียงว่าคุณจัดการกับการเลิกจ้างครั้งนี้อย่างไร
โอ้โห
มันคือการลงทุนใน employer brand ขององค์กรนั่นเองค่ะ
แล้วถ้าจัดการได้ไม่ดีล่ะครับ ผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหน
มีคำพูดหนึ่งที่อาจจะฟังดูแรงหน่อยแต่สะท้อนภาพได้ดี จากคุณเดซี่ออเกอร์โดมินเยส อดีตหัวหน้าฝ่ายบุคคลของ Vice Media นะคะ เขาบอกว่าการที่ผู้นำไม่สื่อสารแผนการหรือทิศทางให้ชัดเจนในช่วงเวลาแบบนี้ มันเหมือนกับการทำให้พนักงานล้มละลายทางจิตใจ mental bankruptcy
ล้มละลายทางจิตใจเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันหมดแรง หมดใจ หมดความเชื่อมั่นไปเลย การนำพาองค์กรผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ จึงต้องทำอย่างมีศักดิ์ศรี มีความเป็นมนุษย์ให้มากที่สุด เพื่อรักษาทุนทางใจของคนที่ยังอยู่ไว้นะคะ
การสื่อสารในช่วงเลิกจ้างนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแจ้งข่าวแล้วนะครับ แต่มันเป็นบทพิสูจน์เลย ทั้งภาวะผู้นำ วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็แก่นแท้ความเป็นมนุษย์ขององค์กรเลยจริง ๆ กุญแจสำคัญก็วนกลับมาที่ความโปร่งใส ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วยว่า การจัดการสถานการณ์นี้อย่างดีเนี่ย ไม่ใช่แค่ลดความเสียหายในปัจจุบันนะ แต่มันคือการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว พนักงานที่ต้องจากไปวันนี้ เขาอาจจะกลายเป็นลูกค้าคนสำคัญ คู่แข่งที่น่ากลัว หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่เราต้องทำงานด้วยในอนาคตก็ได้นะคะ
จริงด้วยครับ
การปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ ให้เกียรติจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเสมอค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนผู้ฟังคิดต่อเหมือนกันครับ คือนอกเหนือจากการรับมือการสื่อสารเมื่อเกิดวิกฤตอย่างการเลิกจ้างขึ้นแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างที่องค์กรจะสามารถสร้างวัฒนธรรม แห่งความไว้วางใจ ความโปร่งใสในเชิงรุกได้บ้าง แบบว่าทำก่อนที่วิกฤตจะมาถึง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน หรืออย่างน้อยก็ช่วยลดทอนความเสียหายทางใจ เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบากในอนาคตได้บ้าง น่าสนใจนะครับว่าเราจะเตรียมตัวล่วงหน้าได้อย่างไรบ้าง